Red wine.
Facebook ที่มีภาพถ่ายของผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่เคยถอดแว่น และไม่เคยมีใครรู้จักเขามาก่อนว่าเขาเป็นใครและมาจากไหน แต่กลับได้รับความนิยมอย่างมากภายในเวลาไม่กี่เดือนทำให้เขาก้าวเป็นผู้นำความแปลกบนโลกออนไลน์ กว่าจะเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปได้ เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไปติดตามกันต่อเลยครับ
I love to dance, so give me more, more.
เบรกที่2นะครับในสิงห์ไอดอลกับไอดอลคนนี้ฮะบิวแม่บ้านมีหนวดครับบิวเมื่อกี้เราบอกพูดถึงเรื่องของว่าเราได้ทำเพจตอนที่เราเรียนอยู่ด้วยถูกต้องปะ
อือฮึ
จนถึงตอนนั้นจบมาทำเพจไปด้วย และเราได้มาทำงานไหม
หมายถึงว่างานในเพจ
งานแบบว่างานประจำงานอะไรอย่างเงี้ยหรือหลังจากนั้นเราไปทำอะไรต่อ
ชีวิตจริง ก็ จริงๆบิวก็ทำอยู่แล้วพี่ทำตั้งแต่ตอนเรียนนั่นแหละแต่คือแรกๆเราก็เป็นผู้ช่วยก่อนเพราะว่าด้วยความที่
ผู้ช่วยคือทำอะไรอ่ะ
เป็นผู้ช่วยสไตลิสต์บ้างเป็นผู้ช่วย
อ๋อคือมันเป็นสายงานแบบจ็อบไป
เป็น เป็นจ็อบๆไปคือ
อ่า
ด้วยความที่เราเรียนอยู่เราก็ไม่สามารถทำอะไรที่เป็นประจำได้เพราะฉะนั้นเราก็อ่ะไปซึ่งเราก็ได้งานจากรุ่นพี่ที่จบไปก่อนแล้วอะไรเงี้ย
อืม เออ
ที่รู้จักกันเขาก็จะแบบ เออมาช่วยหน่อยว่างไหมมาช่วยหน่อยก็ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่หมายถึงว่าปัจจุบันก็ยังได้งานจากรุ่นพี่อยู่ก็สนุกดีพี่ก็
อืม
happy ซึ่งสายงานมันก็ไม่ได้ต่างจากกันมากมันต่างกันแค่ตัวนางแบบไม่ใช่เราเราแค่จากคนเบื้องหน้า
อืม
เอ้ยจากคนเบื้องหลังกลายไปเป็นคนเบื้องหน้าแค่นั้นเองในเพจมันคือเราเป็นแบบแต่ว่าในชีวิตจริงเราต้องไปทำนางแบบ
อืม
แค่นั้นเองครับ
แล้วตอนนี้ก็เรียนโท
ตอนนี้เรียนโทครับตอนนี้เรียนโท
อ๋อพร้อมกับทำแบบว่างานเป็นจ็อบเป็นจ็อบไปเพราะว่าตอนนี้แม่บ้านมีหนวดนี่ก็ถือว่าแฟนเพจนี่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 200,000 กว่า
อ่า ก็ ใช่ก็เพิ่มขึ้นมาด้วยเรื่อย
และงานในวงการบันเทิงนี่ก็มีติดต่อเข้ามา
ส่วนมากมันออกเป็นงานอีเวนต์ไปแบบ เล่นสนุกณแต่ละที่มากกว่าเพราะว่าคือบางทีคือด้วยความที่เราต้องเรียนปริญญาโทพี่
เออ
บิวเรียนโทบริหารมันจะเวลามันค่อนข้างจะแบบว่า ฟิตเต็มนิดนึงก็เลยถ้าสมมติว่างานไหนที่เราว่างแล้วพอไปได้เราก็ไปแต่คือหลักๆก็ต้องไปแล้วมันสนุก
Excuse me, baby. Go. Yeah, you baby. Back. Oh, you groovy, baby. In. Let's make a movie, baby. Time. Excuse me, baby.
คือเราเป็นคนเยอะพี่แล้วเราเป็นคนแบบบ้าบอคอแตกคนที่แบบจะเชิญเราไปเขาก็คงแบบคิดแล้วว่าโอ้มันต้องหลุดโลกนะอะไรเงี้ย
มันต้องมาแล้วทำให้งานสนุกได้
มันต้องสนุกได้เราก็แค่รู้สึกว่าโอเคในเมื่อเขาเห็นว่าเราสนุกได้เราก็ไปเพื่อสนุกกับเขาเราก็เต็มที่ของเรา
เออ เออ โอเคมาพูดถึงเรื่องรูปต่อบ้างแรกๆก็มีคนแชร์กันไปเรื่อยๆตอนแรกบอกว่าโหด
อือฮึ
หลังๆกลางๆจนถึงช่วงหลังนี่ยังโหดเหมือนเดิมไหม
ก็โหดเหมือนเดิมพี่แต่ว่ามันอาจจะแบบว่าถ้าไหนที่มันโหดมากก็จะมีเซ็นเซอร์บ้างต้องมีเอาผ้ามาแปะปิดไว้บ้างอะไรเงี้ยเพราะบางรูปแบบคือด้วยความที่มันเป็นรูป real time เกิดขึ้นณจุดๆนั้นซึ่งมันไม่สามารถจะเซตอะไรได้มาก บางรูปมันก็จะมีแบบเปิดวาร์ปเปิดแฟมอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเพจสาธารณะเพราะฉะนั้นเราต้องรับผิดชอบในรูปที่เราลงหมายถึงว่าเราก็ต้องคิดดีๆกับมัน
เออ
ต้องมีกระบวนการในการทำว่าบางทีรูปนี้มันไม่เหมาะสมนะอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เอาฮาอย่างเดียวเดี๋ยว
ไม่ใช่เอาฮา
ตำรวจมาจับซวยเลย
ใช่เพราะว่า
<chuckles>
คือเราทำทั้งหมดเราคิดงานกับมันเราก็ต้องใส่ใจมันนิดนึงว่าทำออกไปแล้วมันจะไม่เกิดผลลบ
คิดงานนี่มันหมายความว่าเราต้องคิดก่อนที่จะไปถ่ายทุกๆรูปเหรอหรือว่าเราแบบว่าเฮ้ยโป๊ะเฮ้ยถ่ายเลยดีกว่าเฮ้ยเอามือถือหยิบถ่ายอย่างเงี้ย
สองแบบ
อ๋อมีหมด
มีคิดทุกอย่างเสร็จแล้วแล้วก็ไปทำงานไปถ่ายกับอีกอย่างหนึ่งคือต้องไปทำงานแล้วผ่านขอ5นาทีแล้วพกชุดติดกระเป๋าไปขอ5นาทีแล้วก็ลงไปถ่ายแล้วก็โอเคขึ้นรถ
อืม เออ อ๋อคือชุดเนี่ยเราเตรียมไว้
ชุดบิวเตรียมคือเป็นคน
เตรียมอยู่ตลอดเผื่อฟุกว่าแบบว่า
เผื่อฟุกก็ได้ไป
คล้ายๆไอเดียมันปุ๊บเข้ามาในหัวพอดีเราจะได้ถ่ายได้เลยใช่ไหม
ใช่ๆก็เป็นอารมณ์นั้นไปเหมือนล่าสุดไม่ใช่ล่าสุดสิเมื่อสักพักนึงแล้วไปเชียงใหม่เราเอาของไปบริจาค
เออ
มาแต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกใครว่าแบบเราต้องเอาของไปบริจาคเราแค่แบบเอาชุดติดไว้แล้วบังเอิญมันลงจากดอยพอดีมีรถสองแถวอย่างเงี้ยเราก็แบบบอกรถให้จอดคนทั้งรถก็ตกใจแล้วก็เอาผ้ามาพันตัวแล้วก็วิ่งลงไปแล้วก็บอกเพื่อนมึงถ่ายให้เราหน่อย
เออ
ก็ถ่ายเสร็จนะจุดนั้นชาวเขาก็งงๆไปเราก็โอเคเอาจังหวะงงก็รีบหนีรีบหนีก็สนุกดีพี่
<chuckles> ชาวเขางงว่ะ เออ แล้วมีอะไรรูปไหนที่แบบว่า เราคิดเยอะๆก่อนไปถ่ายแล้วมันถ่ายออกมาแล้วมันได้ดั่งใจอะไรเงี้ย
จริงๆมันได้ดั่งใจทุกรูปเพราะว่าเหมือน
ไม่ดีเราไม่ลง
ใช่ไม่ดีเราก็ไม่ลงเพราะว่าถ้าไม่ดีมันก็ไม่ได้
เออ อา
ก็ต้องคิดแล้วว่ามันดีนะถึงจะได้
อืมแล้วอย่างเช่นรูปที่เราคิดเยอะๆก่อนที่ไปถ่าย
อือฮึ รูปที่คิดแล้วส่วนมากมันจะเป็นรูปที่มีแคปชั่นเกี่ยวกับเรื่อง อย่างเช่นรูปภูเขาขยะ
เออ
พวกนี้คือคิดไปแล้วว่าแบบฉันจะเล่นกับแคปชั่นนี้นะเล่นภูเขาในเมืองแต่ดันเป็นขยะหมดนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้ำท่วมกรุงเทพแต่ไปเล่นแบบไปนั่งพายเรืออยู่ที่ลกเป็ดน้ำที่สวนหลวงร.9อะไรอย่างเงี้ยซึ่งยามจะจับก็จับไม่ได้เพราะฉันอยู่กลางน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ เออ
ไอ้พวกนี้คือคิดไปแล้วแล้วคิดด้วยว่าถ้ายามจับแล้วจะต้องหนียังไงเพราะว่าคือบางทีเราไม่ได้ขออนุญาตอะไรอะพี่บางที่มันเกิดขึ้นณจุดนั้นนะไอเดีย
อา เอาพูดง่ายๆคล้ายๆเหมือนคนไปเที่ยวแล้วถ่ายรูปเล่นอะทำไมยังถ่ายได้
อา ใช่ๆแต่คือ
แล้วทำไมแค่เราใส่ชุดเยอะนิดหนึ่งถ่ายไม่ได้วะเออใช่ไหม
ถ่ายไม่ได้ใช่ไหมพี่คือเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเอาอะไรตัดสินในเมื่อเหมือนณที่หนึ่งบางที่เราเขาเอาชุดรับปริญญาไปถ่าย
เออ
เราแค่เป็นชุดราตรีซึ่งมันแค่ใหญ่แค่นั้นเองเราก็ไปถ่าย
แล้ว แล้วกล้องอะกล้องจริงจังหน่อยหรือบางทีก็มือถือ
แล้วแต่แล้ว แล้วแต่สะดวกพี่เพราะว่าเราไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นกล้องใหญ่หรือกล้องเล็กเอาแค่ว่าณจุดนั้นอะไรสะดวกสุดก็เอาอันนั้นเพราะว่า
เออ เพราะเดี๋ยวนี้มือถือก็ถ่ายชัดเหอะ
ใช่พี่แล้วคือบางทีกล้องใหญ่มันไปแล้วแบบทั้งยามทั้งตำรวจเขาจะเล่นเราง่ายเพราะแบบ
เออ
กล้องเล็กแอบถ่ายได้ง่ายๆสะดวกกว่าอะไรอย่างงี้
สะดวกกว่า
ใช
แล้วเดี๋ยวนี้มีแบบว่าพอแฟนเพจเยอะอย่างดาราบางคนเขาพอfollower
่
เยอะๆแฟนเพจเยอะๆเขาจะมีคนแบบสินค้ามีงานมีอะไรมาติดต่อให้ลงรูปให้อย่างบิวนี่มีไหม
อือฮึ ก็มีพี่มีติดต่อก็ถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะแต่ว่า
แล้วเราทำยังไงอะ
ก็คงต้องเลือกงานหมายถึงว่าเลือกงานที่มันสามารถ ไม่ได้ทำร้ายกันมากของเราและเขาคือถ้าสมมุติว่าเขาจะซื้อโฆษณาณจุดหนึ่งเขาทำอะไรเขาขายอะไร
อืม อืม
บิวจะรับงานขายเป็นแบบแคปชันรูปก็คือทำรูปไปให้เขาเขาจะเอาไปลงอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยว่ากันแต่ว่าคือทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงคือต้องคุยกันว่ามันไม่ทำร้ายกันนะเพราะว่าเรามีจุดยืนตรงที่ว่าเราทำรูป เป็น
ต้องมีงานศิลปะ
เป็นงานศิลปะของเราซึ่งถ้าสมมุติว่าเขาโอเคแล้วเราโอเคมันก็โอเค
หมายความว่าถ้าสมมติเขามา hard sell แบบ hardcore เลย
Hard sell มาก hard sell จ๋าก็ไม่ได้รับอะฮะเพราะว่าไม่รู้ดิมันแค่รู้สึกว่าเราไม่ได้เหลือ
กลายเป็นไม่เป็นศิลปะละ
ใช่เราไม่ได้คือเราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินพี่ปัจจุบันเราก็ถ่ายรูปของเราอยู่เราก็มีทางหาเงินของเราได้ซึ่ง
อืม
เรา เขาเรียกอะไรเรามีจุดที่ พอดีในตัวเราอยู่เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณจะเข้ามาถ้าไม่ทำร้ายกันมากเรารับได้แต่ถ้าสมมุติว่าทำร้ายกันก็ต่างคนต่างอยู่แค่นั้นเอง
อืม อืมเราก็แค่ปฏิเสธไม่รับ
ปฏิเสธไปใช่
แต่ชุดชุดหนึ่งนี่มันก็ราคาก็ไม่น้อยใช่ไหม
ก็แล้วแต่ความอยากพี่เพราะส่วนมากคือตัดเองคือเรารู้แหล่งในการที่จะซื้ออุปกรณ์พวกนี้เราก็ไปหามาแล้วก็มาตัดเย็บเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็
อืม
ไม่ใช่เรื่องยากมากในการที่เราจะทำในชุดราคาแพงให้มันถูกลง
อืม
อะฮะก็คือมันอาจจะแพงกว่าชาวบ้านหน่อยเพราะตัวเราใหญ่เราจะไซซ์ปกติไม่ได้
เออ
ผ้าที่ใช้มันก็ต้องคูณ2หรือคูณ3หรือไม่คูณแหละพี่เรียกว่าเป็นม้วนใหญ่ๆเพราะว่า
เออ
มันค่อนข้างเยอะแล้วก็ใหญ่
เออ
แต่มันก็ไม่ได้แพงมากมันก็
คือพอเราทำเองได้ เรื่องของงบประมาณมันก็เลยถูกว่างั้นเถอะ
ใช่มันก็ถูกลงมัน
สมมุติชุดอย่างเนี้ย สมมุตินะ คนอื่นเขาทำอาจจะราคาต้นทุน2,000 บาทแต่ว่าเขาคิดราคา10,000ถ้าเราไปซื้อถูกปะแต่เราทำเองเราก็ได้2,000บาท
อา อะฮะ เราก็ได้ใน2,000บาทเพราะเราตัดเย็บเองเราไม่ต้องมีค่าช่างเราไม่ต้องมีค่าเขาเรียกอะไรค่า
เออ เออเออ
เดินทางค่านู่นค่านี่อะไรมันไม่เกี่ยวเพราะเราไปดูอุปกรณ์เสร็จปุ๊บเรามี
อืม
ของที่จะเตรียมทำอยู่แล้วเราก็ไปเอาผ้ามาแล้วก็ทำ
มีชุดเยอะไหมตอนนี้ ที่ถ่ายมาเป็นร้อยไหม
ก็รูปละชุดอะพี่ไม่ซ้ำกัน
โอ้ยรูปละชุดเลยไม่เคยซ้ำเลย
อา รูปละชุด ไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำ
แล้วงี้ชุดถ่ายเสร็จทำไงฮะ
เก็บที่ห้อง
เอาไม่เอาไปขายหรือ
ไม่ได้ขายพี่เพราะเรารู้สึกว่าเราทำมาแล้วเรารัก
แต่ ชุดพวกนี้ด้วยความที่มันแต่ละคนเป็นแบบว่าแต่ละไซส์ด้วยเนาะมันเลยอาจจะขายยาก
มันมาก ใช่พี่มันไซซ์ใครมันไซซ์มันและอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้มีความจำเป็นว่าทำเสร็จแล้วต้องเอาไปขายเพราะเราทำมาเพื่อถ่ายรูปแล้วก็เราก็เก็บไว้เพราะว่าหลายๆอย่างมันมีความทรงจำณจุดที่ไปเกิดเหตุอย่างเช่นชุดคราวที่แล้วที่แบบไปสะบัดกระโปรงอยู่หน้าร้านป้ากาแฟ
อืม
ผ้าหางผ้าไปโดนแบบร้านเขาล่มพังอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
มันเห็นแล้วมันแบบมัน happy แล้วป้าเขาก็ขำ
happy บ้าเลย
ป้าเขาก็ขำเราก็แบบเราก็ขำคือแบบคือมันล้มเลยคือมันเกิดเหตุที่แบบว่า
ลงเขาฟัง
มันอาจจะ accident ได้แต่ว่ามันขำว่ามันมีความสุขณจุดที่แบบที่เราไปถ่ายอะพี่มัน happy พอมันได้เห็นภาพหรือมันเห็นชุดแล้วมันนึก
เออ
มันย้อนไปแล้วมันแบบเออว่ะวันนี้เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่ง
Take me back, yeah, back to summer paradise.
พอพูดถึงป้าอยากจะถามเลยแบบบางทีถ้ามีคนอื่นร่วมเฟรมด้วยอย่างผมเห็นแบบว่าลุงร้าน
อะฮะ
ขายกาแฟบ้างพี่วินมอไซค์บ้างอย่างนี้เราต้องไปเตรียมเขามาให้พี่เดี๋ยวทำหน้านิ่งๆนะหรือยังไง
เออส่วนมาก ไม่ใช่ส่วนมากพี่ทุกรูปเราไม่เตรียมเพราะว่าถ้าเตรียมมันจะไม่ได้อารมณ์จริงมันจะแบบ
อ๋อคือเขาอยากจะเหวอเราก็ให้เขาเหวอไป
คืออย่างแรกที่เรา ช่างเขาเขาทำอะไรก็ช่างแต่คือมันเป็นความยากของเราตรงที่ว่าเราต้องรีบไปถ่ายให้มันเสร็จและให้มันได้แล้วจังหวะนั้นคือเขายังโดน
อ่า อ่า
stun อยู่ มันก็แบบเป็น dead air อยู่แป๊บหนึ่งมันก็จะแบบ
<laughs> ยืนนิ่งๆงงๆ
เฮ้ยงงๆเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็ต้องรีบปลีกตัวออกไปเพื่อให้เขาหายงง <chuckles> มันเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นณจุดนั้นแล้วก็มันไม่สามารถเขาเรียกอะไรมันไม่สามารถ fake อารมณ์ได้เพราะว่า
อืม
คือถ้าสมมุติว่าได้แล้วก็คือได้เลยแค่นั้นเอง
อืมอืมอีกอย่างแว่นนี้จำเป็นไหมต้องใส่ทุกรูปไหม
จริงๆแว่นบิวต้องใส่ทุกรูปเพราะว่าคืออันนี้เป็นความคิดของเราเองนะบิวคิดตลอดว่าบิวรู้ว่า มีคนมองหน้าอยู่บิวรู้ว่าสายตาคุณคิดยังไงกับเราแต่คุณไม่รู้ว่าบิวคิดยังไง
เออ อ๋อปิดตาไว้
เราปิดตาไว้
อืมดังนั้นทุกรูปหรือทุกรายการที่คุณไปออกอีเวนท์ทุกครั้งใส่แว่นหมด
ใส่แว่นตา ใช่พี่ต้องใส่แว่นเพราะว่า มันคือส่วนหนึ่งใช่มันคือส่วนหนึ่งของเราใช่
character ส่วนหนึ่งของ character คุยกันมา2เบรกแล้วครับก็เมาส์กันมันอยู่แต่ว่าช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูบิวถ่ายแบบบ้างดีกว่าแม่บ้านมีหนวดเวลาเขาถ่ายแบบโพสท่าเขาทำยังไง
โอเค
ช่วยโชว์ให้เราดูหน่อยแล้วกันนะฮะ <laughs> ช่วงหน้าในสิงห์ไอดอลติดตามให้ดีครับ
สนับสนุนโดย สิงห์